ชีวิตคนเรา บุญนั่นแหละที่ทำให้เราได้มีโอกาส ได้มีแต่ละวันละวันที่เราได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกอีกครั้งหนึ่งคือบุญละ บุญที่เราได้มีเพื่อนมีฝูงมีกัลยาณมิตร บุญที่เราได้ประสบพบเห็นมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง บุญทั้งหลายที่เราให้เรามีอยู่มีกิน ได้อยู่มาถึงขณะนี้นี่คือบุญ ดังนั้นเราต้องเพิ่มบุญเรา จะเป็นเครื่องที่จะคอยต่อชะตาชีวิต เป็นเครื่องที่จะเป็นเครื่องอำนวยความดีความงามให้เกิดขึ้น เรารีบสร้างบุญบารมี คนท่านบอกก็เป็นเพื่อเป็นแนวเป็นทางไม่ให้เราไม่ประมาทเราอย่าไปคิดอะไรมาก อะไรที่ทั้งหลายทั้งมวลที่ท่านบอกมามันก็เป็นเรื่องของเป็นแนวทางลูกนะให้คิดอย่างนั้น หลวงลุงแนะนำอยู่นี่ก็เป็นแนวทาง หมอให้ยากินเราไม่กินก็สุดแท้แต่คนไข้นะทีนี้ ใจเรานี่ก็คืออย่าไปทำความวิตกกังวลให้มันมาก ได้ยิน อันนี้ก็คิดได้ยินอันนั้นก็คิด มันจะไปเก็บไปคิดทุกอย่างนั้นไม่ได้ สิ่งทั้งหลายทั้งมวลด้วยการเห็นการรู้การเห็นการได้ยินได้ฟัง มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติของมนุษย์เราที่ต้องมีการสื่อสารรับรู้ แต่เราจะเก็บไปคิดเพื่อให้เกิด การสั่งสมความ หมกมุ่นความ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอารมณ์ที่มันไม่พึงประสงค์ ไม่ได้ แม้แต่น้ำเรากินอยู่มันยังกอง ใจเราก็ให้กอง หูมีไว้ให้ฟังตามีไว้ให้ดู จมูกมีไว้ดมกลิ่นปากไว้ลิ้มรสกายมีการสัมผัส แต่สิ่งที่กองสิ่งเหล่านี้นั่นคือใจ คือ ใจตัวนั้นเป็นเครื่องกอง กองในสิ่งที่มันที่จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับร่างกายสำหรับจิตใจ อาหารเราก็ยังเลือกกินแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ เครื่องนุ่งห่มสิ่งไหนสิ่งที่สวยงามเราก็ยังแสวงหามาประดับประดา เราต้องแสวงหาสิ่งที่มันดีสำหรับใจสิ เนี่ยให้สำคัญ เราอย่าไปแสวงหาตั้งแต่สิ่งที่มันเป็นเรื่องรบกวนจิตใจไม่ได้ เราต้องรู้จักแยกแยะเราต้องรู้จัก มีสติคือความรู้ตัว ในส่วนไหนที่ควรที่จะคิดที่จะอ่านก็พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลของมัน ท่านบอกว่าไม่ดีเราทำให้มันดี มันทำได้ตราบใดเรายังมีลมหายใจอยู่เราทำดีทำชั่วนั้นได้ ท่านบอกว่าไม่ดีเรายิ่งถีบตัวเองขึ้นมาให้ดี ท่านบอกว่ามันจะสอบไม่ได้เรายิ่งขยันขึ้นมานานเลย คือสิ่งที่เป็นความจริง นะให้คิดอย่างนั้นอย่าไปคิดว่าวิตกกังวลกับมันว่ามันเป็นเหมือนกับท่านพูดไหมโน่นนี่นั่นอย่าไปคิด เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตัวของตัวเป็นตัวของเรา ดีชั่วที่ขึ้นอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่มีใครมาสามารถทำให้เราดีเราชั่วได้ เราสูงเราต่ำได้ไม่มี คนเราไม่ได้ดีเพราะคนสรรเสริญ ไม่ได้ชั่วเพราะคนติ มันอยู่ที่การกระทำทุกอย่างให้เกิดที่การกระทำให้ดีที่การกระทำการกระทำนั้นแหละแล้วผลของมันปรากฏขึ้นมานั้นแหละคือสิ่งที่เป็นผลรับรองแห่งการกระทำทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เรานำไปคิดไปพิจารณา นะอย่าไปจะวิตกกังวลอะไรกับมันให้มาก ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าถึงวาระกรรมของใครของมันค้ำฟ้าไว้ก็ไม่อยู่ สัตว์โลกเป็นไปตามยถากรรมการกรรมนั้นคือการกระทำนี่แหละทำดีทำชั่วคือการกำหนด ชะตาชีวิตของมนุษย์ สิ่งทั้งหลายทั้งมวลที่ครูบาอาจารย์ท่านทำให้เป็นแนวทางเป็นการเสริมกำลังจิตกำลังใจไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นได้หรือชั่วได้ 100% เอาการกระทำมาเป็นใหญ่ เอานี้นี่คือแนวทาง นะให้นำไปคิดอย่างนี้ลูกนะไม่ต้องวิตกกังวลหลวงพระอาจารย์ทำให้หมดแล้วหลวงลุงทำให้หมดแล้วดีหมดแล้วดีหมดทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรเป็นเครื่องกังวลนะในเรื่องนี้อย่ากังวล ตรงไปรักษาตัวเอง รักษาใจตัวเองรักษากายร่างกายสังขารจิตใจตัวเองให้ดีก็พอแล้วมันจะดีเชื่อหลวงลุง นะ ขอให้นำไปพิจารณาอย่างนี้ เอาละเนาะ
ครับ
ไม่ต้องไปกังวล
ขอไอ้ท้าวเวสสุวรรณกับไอ้น้ำมนต์ที่ว่าไปทำอยู่ห้องอะครับหลวงลุงที่ว่าบอกแล้วหลวงลุงว่าจะให้